ก็ว่าจะไม่พูดแล้วนะ แต่ขอหน่อยเถอะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเกินไปจริงๆอ่ะ อีฉันเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่อง Snow White ภาคล่าสุดปี 2025 นะคะ คือเคยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องตั้งแต่ตอนที่เขาแคสนักแสดงแล้วแหละ ต้องขอพูดก่อนนะว่า คือจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหากับคนที่แบบไม่ได้ผิวขาวจั๊วอะไรนะ เราไม่ใช่คนที่บูลลี่คนที่รูปร่างภายนอกอยู่แล้วนะคะ แต่แบบก็ชื่อเรื่องมันบอกอยู่ว่า Snow White อะ แล้วความเป็นมาเป็นไปของชื่อ Snow White เนี่ยก็เพราะว่านางผิวขาวดุจหิมะ แล้วในเรื่องเนี่ยก็ต้องเป็นคนจิตใจงามเป็นคนอ่อนหวานอะไรประมาณนั้นน่ะนะ แต่แคสตัวออกมาคือแบบ มันตรงข้ามเลยอะดูแข็งแกร่งเกินไปที่จะเป็น Snow White ไหมและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือแกนหลักของเรื่องนี้เลยนะ คือแบบแม่มดเนี่ยจะต้องไปถามกระจกวิเศษใช่ไหมกระจกวิเศษใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี กระจกวิเศษเนี่ยก็ต้องตอบว่าก็ Snow White นะสิ คือแม่มดนี่จะต้องอิจฉาในความงามของ Snow White ถูกไหมจนอยากจะฆ่า Snow White ให้ตุยไป แต่ว่าพอ cast ออกมาแบบ <laughs> คือนักแสดงที่ cast เข้ามาในรอบนี้เนี่ย ปรากฏว่าแม่มดสวยกว่า Snow White ประมาณ 80 เท่า หรือใครคิดว่ามากกว่า 80 เท่าก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าอีฉันลำเอียง คือไม่ใช่ว่าน้องราเชลเนี่ยเขาไม่สวยนะ เขาก็มีความสวยในแบบของเขานะคะ แล้วก็เคยเห็นเวลาที่เขาเล่นเรื่องอื่นเนี่ยโอ้โห มันดูดีเลยอะเขาสวยแต่มันไม่ตรงกับบทไง เอาจริงๆเราจะบอกว่าน้องเขาไม่ผิดด้วยซ้ำนะ ไอคนที่ผิดอะคือคนที่แคสให้น้องเขาเข้ามารับบทนี้ไง ถึงแม้ทางดิสนีย์อาจจะบอกว่าเราอยากตีความใหม่ ก็ตีความเรื่องเนื้อเรื่องไปดิ จะมาตีความใหม่คำว่าสโนไวท์ทำไมอะประหลาดสุดๆ คือจุดเด่นของนางเอกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ สมมุติคุณบอกว่าอยากตีความใหม่จริงๆอะนะ อยากตีความใหม่มั่งอะ เช่นอะสมมุติคุณบอกว่าคุณจะทำเรื่อง The Flash ซึ่ง The Flash เนี่ยต้องเป็นคนแบบโอ้โหวิ่งเร็วทำอะไรเร็วที่สุดในโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณตีความใหม่เลยจ้ะ The Flash ไม่ได้วิ่งเร็ว แต่เป็นคนใจเร็ว เร็วจากข้างในจิตใจ เหมือนที่ Snow White งามจากข้างในไงขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องจากข้างใน เฮ้ยมันใช่เหรอวะ หรือแบบสมมติทำเรื่อง The Hulk อะ The Hulk เนี่ยตัวข้างนอกไม่เขียวนะ เขียวจากข้างใน มันคืออะไรวะสายเขียวเหรอ <laughs> คือแบบ มันใช่เหรอถามจริง เนี่ยถึงเป็นที่มาของสิ่งที่อีฉันกำลังจะบอกว่าก็ว่าจะไม่พูดแล้วนะ แต่มันอดใจไม่ไหวอะคิดเล่นๆคิดเล่นๆคิดเล่นคิดเล่นๆอีกเรื่องนึง Daredevil ตีความใหม่เลย Daredevil ตาไม่บอด แต่จิตใจบอดไง เป็นคนไม่ดี จิตใจมืดบอด โอ้ย ตีความใหม่ว่ะ ตีความจังไดอะ แล้วดิสนีย์เนี่ยหลังๆมาเนี่ยนะ ชอบ cast ไม่ตรงปกแบบเนี้ยหลายเรื่องแล้วนะ ตั้งแต่ตอน Little Mermaid ย้ำอีกครั้งไม่ได้บูลลี่เรื่องสีผิว แต่ว่ามันดูไม่ตรงปกไง มันเหมือนคุณทำลายความฝันของเด็กอะ คือคุณอย่าลืมนะว่าไอ้การ์ตูนพวกเนี้ย เด็กอ่านมาตั้งแต่สมัยเป็นการ์ตูนตั้งแต่สมัยเป็นแอนิเมชันมาแบบ 70-80 ปีแล้ว เขาวาดฝันเอาไว้ว่าแบบเจ้าหญิงดิสนีย์มันต้องหน้าตาเป็นยังไง แล้วอยู่ๆคุณเอาความฝันของเด็กไปโยนทิ้ง แล้วคุณก็แบบไม่ กูจะเอาแต่ใจกู <laughs> มันได้อะคะ นี่ขนาดว่าจะไม่พูดนะ แต่ก็พูดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะเนาะ แต่หลังจากที่หนังฉายไปแล้วนะ ก็มีคนจำนวนมากเลยนะ ที่ออกมาชื่นชมนะคะ ว่าน้องเขาเล่นบทสโนไวท์เนี่ยนะ แบกเรื่องเลย เล่นดี ร้องเพลงเพราะ แต่มันแค่ไม่ตรงปก เพราะฉะนั้นนะคะ จะบอกว่าไม่ใช่ความผิดน้องเขาแล้วกันนะ มันเป็นความผิดของคนที่ cast ฉะนั้นดิสนีย์เลิกเถอะนะคะ เลิกที่คิดจะทำอะไรขวางโลกแบบนี้เถอะเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาน้องราเชลไปวางในบทบาทที่มันสมเหตุสมผลเนี่ย โอ้โห ป่านนี้น้องเขาแบบเข้าชิงออสการ์ไปแล้วนะ ใช่ป่ะ เพราะว่าชื่นชมในฝีมือของน้องเขามันเก่ง แต่มันดันไม่ตรงกับบทเท่านั้นเอง แต่อันนี้ขอไม่นับรวมเรื่องที่ว่านอกจอเขาปากแจ๋วมากจนทำให้คนยิ่งเกลียดเขาในบทสโนไวท์เพิ่มไปอีก 50 เท่าเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่ปากน้องเขาเองเนาะ ส่วนใครคิดว่ามันตรงหรือไม่ตรงหรือยังไง แล้วสโนไวท์ในปี 2025 นี้คุณให้คะแนนเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมารออ่านเด้อ